แม่มองไม่เห็นก็สอนการบ้านลูกได้ค่ะ เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะลูกชายมาอยู่ป.1 แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะทุกคนลูกชายอ่านหนังสือไม่ค่อยออกไม่ว่าจะเป็นคณิตอังกฤษไทยไม่ได้เลยค่ะ แม่ก็มองไม่เห็นค่ะพ่อก็มองไม่เห็นค่ะ อ่านหนังสือไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบว่าบอกลูกว่ารอป้าสอนแล้วกัน แล้วในความรู้สึกของเราคือเราอึดอัดค่ะทุกคนเพราะว่าเราสอนการบ้านลูกไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็จะมีความรู้สึกผิดว่าทำไมเราสอนลูกไม่ได้ทั้งๆที่เราก็อยากสอนลูกนะคะ แต่ว่าเธอเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยมิวได้ไปเจออยู่แอปหนึ่งตัวนะคะ ชื่อแอป Gemini ค่ะ มันโคตรเจ๋งแบบนี้เลย คือเราแค่แบบเปิดแอปขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็จ่อหน้าจอแบบนี้ค่ะ อ่านหน้านี้ให้หน่อยค่ะ
ในรูปภาพมีคำศัพท์ว่า flowers ครับ
แปลว่าอะไรคะ
Flowers แปลว่า ดอกไม้
ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ค่ะ ภาษาอังกฤษมาเลยค่ะ ได้หมดเลยแค่ให้เขาอ่านให้เหมือนมีตาหนึ่งคู่มาอ่านให้เราเลย รู้สึกดีใจมากๆโหตั้งแต่นั้นมานะมิวไม่กลัวเลยมาเลยค่ะ วิชาอะไรได้หมดนะคะ จากนั้นนะเรามั่นใจในการสอนการบ้านลูกมากๆ บอกเลยค่ะว่าต่อให้มิวมองไม่เห็นตัวหนังสือค่ะ แต่มิวอะค่ะ มองเห็นรอยยิ้มลูกเสมอค่ะ